สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับ วันนี้ Siam Channel ครับจะมาแนะนำในส่วนของเหรียญนะครับ10 บาท2สีของในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งนะฮะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ4เหรียญ4พ.ศ.นะครับแต่มี2ลักษณะก็คือพระเศียรเล็กและก็พระเศียรใหญ่นั่นเองนะครับทุกท่านครับต้องบอกกับทุกท่านแบบนี้นะครับเหรียญที่เราจะนำเรียนเสนอดังต่อไปนี้นะครับหากใครนั้นรู้ก่อนย่อมได้เปรียบนะครับและก็ที่สำคัญที่สุดมีแนวโน้มที่จะมีราคาในเร็วๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนักสะสมนะครับโปรดชมคลิปไปอย่างช้าๆเพื่อละเอียดและทำความเข้าใจพร้อมกับฟังคำบรรยายเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ตัวท่านเองครับ เพื่อนๆครับนี่คือเหรียญ10 บาทในปกติที่เราใช้จ่ายกันอยู่ในประจำวันนะครับหลายๆคนก็ยังพบเจอแต่หลายๆท่านนะครับผมเชื่อว่าท่านยังไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริงว่าเหรียญเหล่านี้นั้นจะหายากหาง่ายใช่หรือไม่ครับเพราะว่าทุกๆ ครั้งนะครับเพื่อนๆนักสะสมไม่ว่าจะเป็นมือเก่าแล้วก็มือใหม่นะครับหากเป็นผู้รู้อยู่แล้วก็คงเก็บกันแล้วล่ะนะครับแต่วันนี้ทางช่อง Siam Channel จะมาแนะนำในส่วนของท่านที่ยังไม่รู้นั่นเองนะครับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับน้องๆนะฮะที่ชมรายการของเราอยู่ชมคลิปของเราอยู่ทางช่อง Siam Channel นั้นจะได้เก็บอย่างถูกต้องและก็ที่สำคัญที่สุดครับเหรียญเหล่านี้ที่ผมจะนำเรียนเสนอนี้นะครับหากใครรู้ก่อนก็ต้องได้เปรียบนะครับและก็ที่สำคัญที่สุดคือ1เราจะเก็บเหรียญที่หายากนั้นนะครับชมแค่ช่อง Siam Channel นั้นท่านก็ไม่ต้องไปจ่ายเงินซื้อเขากลับมานั่นเองนะครับเรามาชมกันดูครับว่ามีพศอะไรบ้างนะครับที่ทางช่อง Siam Channel ของเราจะแนะนำให้เพื่อนๆนักสะสมให้เก็บกันครับเหรียญนี้นะครับด้านหน้านั้นจะเป็นในส่วนของพระบรมรูปนะครับของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่9นะครับจะมีข้อความว่านะฮะภูมิพลอดุลยเดชและก็ฝั่งขวามือนั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่9ด้วยกันทั้งหมดนั้นอยู่ที่4เหรียญ4พศครับลักษณะที่แตกต่างกันนั้นก็คือนะฮะจะมีเหรียญรุ่นเก่า2พศที่เราจะแนะนำแล้วก็มีเหรียญรุ่นใหม่อีก2พศที่หายากที่เราจะแนะนำให้เพื่อนๆนักสะสมให้รีบเก็บกันนะครับเรามาชมนะครับเหรียญแรกกันว่าเป็นพศอะไรนะครับที่เราแนะนำให้เพื่อนๆนักสะสมให้เก็บกันนะครับขออนุญาตจับเหรียญนะครับ นี่ครับนี่คือพศแรกที่เราแนะนำคือปีพศ2542ครับปีพศ 2542 นั้นนะครับทำไมเหรอครับทำไมช่อง Siam Channel ถึงแนะนำให้เพื่อนๆเก็บเนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับมีอายุการใช้งานนั้น21 ปีแล้วนะครับปีนี้ปีที่ 63 นะครับมีกระบวนการผลิตไม่เยอะนะครับอยู่ที่ 1,030,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับตอนนี้เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับสังเกตดูในมือของท่านได้นะครับแล้วก็เหรียญที่2ครับพศที่เราแนะนำนะครับเป็นพระเศียรเล็กนะฮะเป็นเหรียญรุ่นเก่าเหมือนกันนะครับนั่นก็คือในส่วนของปีพศนะครับที่เราแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเก็บกันก็คือปีพศ 2544 ครับปีพ.ศ. 2544 นั้นนะครับต้องบอกทุกท่านว่ามีกระบวนการผลิตนั้นไม่เยอะนะครับเมื่อ19 ปีที่แล้วปีนี้ปี 63 ก็นะครับผลิตแค่นะครับ 2,60,000 เหรียญเท่านั้นเองปี 2544 นั้นนะครับตามการค้นหาของเรานั้นก็เริ่มหายากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหากเพื่อนๆเจอ2เหรียญนี้2พ.ศ.นะครับที่เป็นเหรียญรุ่นเก่าที่เป็นพระเศียรเล็กนั้นก็รีบเก็บไว้เลยนะครับเพราะว่าเริ่มหายากแล้วนะครับที่สำคัญที่สุดครับวันนี้มี2เหรียญที่เป็นรุ่นใหม่ก็คือพระเศียรใหญ่ครับที่ทางช่อง Siam Channel นั้นได้ค้นหานะครับแล้วก็พิสูจน์จากเหรียญจำนวนมากนั้นนะครับปรากฏว่านะครับหายากจริงๆครับแล้วก็เพื่อนๆนักสะสมหลายๆคนพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าหายากจริงๆครับเพราะฉะนั้นนะฮะเหรียญที่จะมีราคาซื้อขายในท้องตลาดนั้นเชื่อก่อนว่านะครับจะต้องหายากนั่นเองเหมือนกับคลิปหนึ่งที่เราปล่อยไปก่อนหน้านั้นนะครับหลายเดือนที่ผ่านมาเราปล่อยไปปีพ.ศ. 2541 ครับ ปัจจุบันนี้เป็นยังไงครับมีการซื้อขายแล้วก็บางเพจนั้นประกาศรับซื้อกันถึงเหรียญละ50 บาทเลยทีเดียวแต่ถ้าเป็นกลุ่มนักสะสมนั้นมีราคาแรงถึงหลักร้อยครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับดูคลิปนี้ช้าๆแล้วก็ฟังคำอธิบายแล้วก็ฟังคำบรรยายนะครับท่านจะได้ประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะครับมาดูกันครับเหรียญที่เราแนะนำนะครับเหรียญที่เราแนะนำที่เป็นพระเศียรใหญ่ในปัจจุบันที่เพื่อนๆนักสะสมนะครับทางบ้านนั้นสามารถที่จะค้นหาและก็ยังพบเจออยู่แต่ต้องบอกว่าพบเจอได้ยากจริงๆครับหากเจอก็รีบเก็บไว้เลยก็แล้วกันนะครับนั่นคือปีพศนะครับที่เราแนะนำนะครับที่แนะนำเพื่อนๆนักสะสมให้รีบเก็บครับ นี่คือปีพศนะครับ2553ครับทุกท่านครับปีพศ 2553 ซึ่งเป็นพระเศียรใหญ่นั้น นะครับต้องบอกทุกท่านว่าตอนนี้หายากครับ ปีพศ 2553 นั้นนะครับมีกระบวนการผลิตไม่เยอะนะครับ 1,903,000 เหรียญครับเชื่อกันแบบนี้ครับทำไมปีพศ 2553 นั้นถึงหายากท่านรู้ไหมครับอาจจะหายากกว่า2เหรียญนี้ด้วยนะครับทำไมถึงหายากครับผมเข้าใจว่าแบบนี้ครับเมื่อตอนที่ปีพศ 2553 ออกมานั้นนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับท่านที่นะฮะที่เป็นมืออาชีพหน่อยมีทุนทรัพย์หน่อย ท่านเก็บแบบเป็นถุงครับ พอเก็บแบบเป็นถุงแล้วทำยังไงครับทำให้เหรียญที่ออกสู่ตลาดนั้นนะครับน้อยลงนะฮะจึงหาพบเจอได้ยากนะครับเพื่อนๆนักสะสมลองไปพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองนะครับลองหาดูนะครับเหรียญ10 บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เป็นพระเศียรใหญ่ปีพศ 2553 นั้นหายากจริงหรือไม่นะครับหากใครนะครับที่เก็บแบบตามท้องตลาดนั้นได้ถึง50เหรียญนั้นผมต้องบอกว่า Siam Channel ขอกดไลค์ให้รัวๆเลยนะครับมาดูเหรียญที่4ครับพศที่4ที่เราแนะนำตอนนี้ยังหาพบเจอนะครับยังไม่ยากเกินไปแต่เราคาดคะเนว่านะครับมีการวิเคราะห์กันว่าเหรียญที่4เนี้ยนะครับจะหายากในอนาคตอันใกล้นี้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เจอเหรียญนี้นะครับก็เก็บเลยนะครับหากท่านไม่มั่นใจว่านะครับทางช่อง Siam Channel นั้นมีการวิเคราะห์จริงหรือเปล่า หากท่านไม่มั่นใจในสิ่งที่เรานำเสนอท่านนั้นนะครับเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมโดยการเก็บแค่เหรียญ2เหรียญพอครับไม่ต้องเก็บเยอะนะครับแต่ถ้าวันข้างหน้านั้นมีราคาแน่นอนครับคลิปนี้ดีแน่นอนครับมาดูกันครับปีพศอะไรครับที่เราแนะนำให้เพื่อนๆนักสะสมให้เก็บกันนะครับก็คือปีพศ 2551 ครับซึ่งปีพศ 2551 นั้นมี2พระเศียรด้วยกันก็คือพระเศียรเล็กและก็พระเศียรใหญ่ส่วนพระเศียรใหญ่นั้นนะครับมีกระบวนการผลิตอยู่ที่นะครับ 18,450,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับแต่ว่านะครับก็แน่นอนครับในปี 2551 นั้นนะครับในส่วนของตลาดนักสะสมนั้นบูมเลยต้องถือว่าบูมนะฮะถือว่าโด่งดังแล้วก็มีหลายๆเพจมีหลายๆคนติดตามดูเหรียญกันกระจุยกระจายเลยผมเชื่อว่าเหรียญนี้ก็เช่นกันครับเหมือนกับปีพศ 2553 นะครับก็คือมีนักสะสมบางกลุ่มนั้นเก็บกันเป็นถุงจึงทำให้ปีพศ 2551 ซึ่งเป็นพระเศียรใหญ่นั้นหายากกว่าพระเศียรเล็ก 100% ครับท่านพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองนะครับที่บ้านครับลองดูเหรียญนะฮะที่อยู่ในมือของท่านนะฮะหากท่านเจอปีพศ 2551 นั้นผมเชื่อว่าท่านจะเจอพระเศียรเล็กก่อนไม่ใช่พระเศียรใหญ่นะครับหากใครเจอพระเศียรใหญ่เยอะๆกว่าพระเศียรเล็กนั้นโอ้โหโชคดีมากเลยนะครับ นี่เป็นในส่วนของนะฮะ4เหรียญ4พศนะครับทางช่อง Siam Channel ของเราแนะนำให้เพื่อนๆนักสะสมให้รีบเก็บกันนะครับเพราะว่านะฮะอีกไม่นานเกินรอครับ 3-4 พศนี้นะครับจะมีราคาซื้อขายตามท้องตลาดนักสะสมนั่นเองเนื่องจากหายากมากขึ้นนั่นเองนะครับจะทำให้เป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสมครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราครับขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ